ดูความช่วยเหลือผู้ป่วยกันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ทางด้านของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36 นะคะ ได้ใช้เรือเร็ว เคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่ถูกงูกัดในถิ่นทุรกันดารเพื่อเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ พันเอกสมัทชัยแปลงสาย ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36 ได้สั่งการให้จัดกำลังพลเข้าช่วยเหลือผู้ประสบเหตุคือนางชิพออนุรักษ์ชลที อายุ 59 ปีค่ะ เป็นราษฎรบ้านโกแปะหมู่ที่ 9 ตำบลแม่คง อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน หลังจากถูกงูเขียวหางไหม้กัดบริเวณขาซ้าย และมีอาการปวดบวมสาหัสค่ะ
พันตำรวจตรีธเนศกันทาผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ 3606 จึงได้จัดกำลังพลจากฐานปฏิบัติการแม่สามแลบอำนวยความสะดวกและให้ความช่วยเหลือทำการรักษาปฐมพยาบาลเบื้องต้นชะลอการแทรกซึมของพิษงูโดยได้รับการสนับสนุนเรือเร็วจากกองร้อยทหารพรานที่ 3604 เดินทางจากท่าเรือบ้านห้วยโกแปะตำบลแม่คงอำเภอแม่เสรียงถึงท่าเรือแม่สามแลบตำบลแม่สามแลบอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนจากนั้นโรงพยาบาลแม่เสรียงได้รับตัวเพื่อให้การรักษาต่อไปครับ
ค่ะก็ต้องขอบคุณทางด้านของ